ใส่เท่าที่ควรในฐานะที่คุณเป็นผู้ปกครองบ้านเมือง ในฐานะที่คุณเป็นรัฐบาลในวันนี้ เมื่อเราเป็นรัฐบาล พี่น้องไม่มีที่ซุกหัวนอนวันนี้ในกรุงเทพเท่าไหร่ คำนวณดูไหมเท่าไหร่ คุณคำนวณไว้คอนโดกี่แห่ง คำนวณไหมว่าคอนโดทั้งหลายทั้งหมดน่ะ พี่น้องประชาชนสามารถขึ้นไปพักอาศัยได้ไหม เขาไม่กล้าขึ้นไปหรอกครับ แล้วเขาจะนอนที่ไหนล่ะ รัฐบาลเตรียมจัด สถานที่พักให้กับพี่น้องทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนในเวลานี้หรือไม่ ไม่ได้ทำอะไรเลย คุณใจดำมากนะคุณแพทองธาร คุณไม่ได้ทำอะไรเพื่อประชาชนเลยคุณไม่ได้เตรียมที่พักให้กับคนที่อยู่ในคอนโดแล้วขึ้นคอนโดไม่ได้ ให้เขาไปเสี่ยงสิถ้ามันเกิด after shock ขึ้นมาเนี่ย มันไม่เสียหายยิ่งกว่านี้เหรอ เหตุการณ์ในเมียนมามันก็บอกแล้วตายเป็นหมื่น ในบ้านเราเราก็ยังนับนับศพไม่ได้อีกเท่าไหร่ ที่หมกอยู่ในใต้หินใต้ดินใต้ทรายอีกเท่าไหร่ เดือดร้อนอีกเท่าไหร่ ไม่มีที่พักอีกเท่าไหร่ คำนวณออกมาสิในเขตกรุงเทพมหานครทั้งหมดอ่ะ นะ มันต้องรีบใช้ศักยภาพของรัฐบาลที่มีอยู่ ออกมาจัดการให้เสร็จเรียบร้อยภายในหนึ่งวันสองวัน วันนี้เป็นวันที่สองที่สามแล้ว คุณก็นอนอยู่กับบ้านพักผ่อนอยู่กับบ้านเล่นอยู่กับลูกเลี้ยงลูก แต่พี่น้องเขามีความทุกข์ คุณต้องสละครอบครัวคุณ ออกมาเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีฉุกเฉิน ไม่ต้องไปรอประชุมวันจันทร์วันอังคารหรอก ฉุกเฉินของคุณนะประชุมวันพฤหัสเพื่อจะเอาคาสิโนเข้า นั่นคือเรื่องฉุกเฉินเหรอ ไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินคาสิโนไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินแต่คุณไม่ได้เอาเข้าประจำวันอังคารที่เขาประชุมคณะรัฐมนตรีกัน คุณเอาเข้าวันพฤหัส มาด้วยความเร่งด่วน นะนี่คือผลประโยชน์ของคุณใช่หรือไม่ เอาแต่ผลประโยชน์แต่คุณไม่นึกถึงหัวใจไม่นึกถึงหัวอกของ ของพี่น้องประชาชน ที่ต้องลำบากอยู่ในเวลานี้เขาลำบากมาก ไม่มีที่จะซุกหัวนอนจะนอนที่ไหนอะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ไม่รู้จะนอนที่ไหน รัฐบาลต้องจัดที่อยู่ให้แต่ละเขตแต่ละเขตแต่ละเขต ใครกล้าขึ้นไปล่ะ ใครรู้บ้างว่าฐานรากของคอนโดเนี่ยแต่ละแห่งมันพังไม่เท่ากัน บางแห่งมันก็เอียงทรุดมันรอวันที่จะร่วงลงมาเหมือนกับที่จตุจักร แล้วถ้ามันร่วงลงมาเราก็ต้องเสียหาย พี่น้องประชาชนที่อยู่ในคอนโดไม่รู้กี่ร้อยคนคอนโดใหญ่หน่อยสูงหน่อยหลายสิบชั้นสี่สิบชั้นห้าสิบชั้นหกสิบชั้นน่ะ ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ มันจะเป็นความบกพร่องของรัฐบาล จะไม่ยอมรับความบกพร่องไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้หรอกครับ เข้ามาครับขอขอขอบพระคุณมากสำหรับ หัวใจที่ที่ที่ลอยมาสู่ ข่าวทะลุไมค์ของบุญรวี นี่ก็ทะลุทะลวงกันอย่างนี้แหละ นะ ก็ขอบพระคุณทุกท่าน คือต้องพูดซะบ้างไง ท่านเป็นกำลังใจให้ผม เป็นกำลังใจให้ผม ต้องออกมากระตุ้นมาไขลาน อะไรวะ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนั่งเลี้ยงลูกเล่นเล่นกับลูกอยู่ที่บ้าน ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้ารัฐบาล คุณควรจะเรียกรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยสามสิบหกคนเนี่ย มาประชุมฉุกเฉินว่าจะหาทางแก้ไขยังไงเอาผู้ว่ากทมมาเอาหน่วยที่เกี่ยวข้องมา แล้วเอากรมอุตุนิยมวิทยา ที่จะต้องแจ้งเตือนภัยว่ามันจะมี after shock อีกไหม มันไม่สามารถจะคาดเดาได้ วันนี้ยังคาดเดาไม่ได้เลยหลังจากตรงนี้ก็ยังมีพายุใหม่จะมาอีก อย่าไปคิดว่าวันนี้เป็นวันเสาร์วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ฉันจะพักผ่อนกับลูกกับผัวอยู่กับบ้าน คุณมาทำหน้าที่เป็น เป็นบุคคลสาธารณะเป็นนายกรัฐมนตรี Public People ในหลายประเทศเขาไม่ได้ทำตัวอย่างนี้ แต่วันนี้คุณทำตัวอย่างนี้ คุณไม่แคร์ประชาชน ถูกฝ่ายค้านก็ตรวจสอบ คุณได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งสามร้อยกว่าเสียงคุณก็ดีอกดีใจตีปีกพับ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 นะเต้น ออกมามามาเต้นรำด้วยความสุขความสนาน พวกนั้นก็เอาอำนาจประชาชนไปแล้วก็ไปยก